Hello สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการอัพขั้นของขุนพลบูกันนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการอัพมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นขุนพลทองนะครับ ให้หาตัวที่เหมือนกัน แล้วก็อัพให้เป็นขุนพลทองบวกก่อนนะครับ อัพเตรียมไว้ก่อนเลยครับ จากนั้นเนี่ย เราก็มาอัพขุนพลม่วง เก็บไว้ก่อนเลยครับ แล้วค่อยอัพให้เป็นขุนพลทอง แหมวันนี้ลิ้นเป็นอะไรเนาะ ต่อไปเราจะมาอัพขุนพลม่วงบวกกันนะครับ เพื่อที่จะได้ขุนพลทองมานะครับ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ อัพให้เป็นทองก่อนนะครับ แล้วค่อยเป็นทองบวก โอเคครับ ตอนนี้ขุนพลม่วงเรา อัพขั้นไปหมดแล้ว เราก็จะมาอัพขุนพลทองให้เป็นขอบทองกันนะครับ หรือว่า ขุนพลทองบวก เรียกง่ายๆจะได้เข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเป็นตารางให้ดูครับว่า ตัวไหนอัพเป็นตัวไหน แล้วก็กลายเป็นสีอะไรบ้าง เขาบอกไว้ว่าอย่าไปอัพมั่วซั่วนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวที่เราอัพจริงๆนี้เนี่ย ไม่มีตัวที่จะกินเพื่อที่จะอัพขั้นขึ้นต่อไปนะครับ อย่างเตียวเรือสีฟ้าผมเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องครับใหม่ๆ อยากให้ได้เป็นสีฟ้าไวๆ เลยจับกินให้หมดเลยครับ จนตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จะให้มันกินเลยครับ โดยทุกก๊กเนี่ยจะอัพเหมือนกันหมดเลยนะครับ เมื่อเราอัพครบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูครับว่า ขุนพลหลักเนี่ยเราจะอัพตัวไหนบ้าง เพื่อนๆสามารถดูเป็น มุมรวมก็ได้นะครับหรือว่าจะดูเป็นแต่ละก๊กก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัว damage ก่อนนะครับ โดยเริ่มจากตัวริโป้ครับ ตอนนี้ริโป้ผมเป็น สีฟ้า แต่ยังไม่ได้บวกนะครับ ขุนพลขอบฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นบวกเนี่ย เราจะต้องเอา แดงบวก มากินนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเริ่มทำเซียนนันหัวให้มันเป็น ขอบแดงบวกก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมทำผิดครับ ผมไปทำเซียนนันหัวเป็นขอบแดงไปซะแล้ว2ตัวครับ พลาดเลย แต่ยังดีที่มีหัวข้อ คืนค่าของตัวขุนพลทองได้นะครับ ลองทำตามดูเลยครับ เริ่มแรกใหม่เลยครับ ต้องตีบวกใหม่ทั้งหมดครับ คือเงื่อนไขการย้อนเนี่ย หรือว่าการคืนค่า จะต้องมีตัวแดง2ตัวขึ้นไปนะครับ ที่เหมือนกันด้วย เจอแบบนี้ก็เหนื่อยกันเลยครับสำหรับคนที่อัพผิดเนี่ย โชคดีครับที่ผมมีเซียนนันหัวสีแดง2ตัวครับ ไม่งั้นก็พลาดไปเลยสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ มาทำนันหัว แดงบวกกันครับ เรียบร้อย ได้วัตถุดิบสำหรับเอาไว้จับแดกแล้วครับ เปลี่ยนใจละทำกาเซียงฟ้าก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ ถ้าเกิดขุนพลฟ้าบวกเนี่ย จะต้องกินแดงบวกเข้าไปด้วยครับ สรุปผมได้ขุนพลฟ้ามา2ตัวครับ เดี๋ยวหาตัวบวกกินก่อนครับ การที่เราจะทำแดงบวกเนี่ย เราจะต้องมี ตัวกินเนี่ย เป็นทองบวก2ตัวนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมของให้มันดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นจะพลาดแล้วก็เสียเวลามาก อ้าว เตียวกก กินไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในทับครับ เดี๋ยวต้องดึงทับกลับมาก่อนครับ นี่ครับ โอเค กลับมาแล้วครับ เอ้า ลืมดึงออกจากทับครับ โทษทีครับเพื่อนๆ ต้องดึงออกมาด้วยนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย สำหรับขุนพลที่มีการอัพไปแล้วเนี่ย มันก็จะคืนอุปกรณ์หรือว่าของกลับมาหมดเลยนะครับ มาครับ ลิโป้ฟ้าบวก ต่อไปจากลิโป้ฟ้าบวกเนี่ย ผมจะทำให้เป็นชมพู จะต้องมี ลิโป้ทองบวก2ตัวนะครับ แล้วก็จากลิโป้ชมพูบวกเนี่ย เราจะต้องกิน ลิโป้แดงบวก2ตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นชมพูบวก นี่ก็เป็นตารางการอัพตัวขุนพลนะครับ จนถึงขั้นสุดเลยครับ ข้อมูลตรงนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณเอ็มแล้วก็คุณโจโจ้นะครับ ของกิลพารากอนโจกกครับ รวมถึงเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ